อันนี้ครับเลย
ทิ้งคนขับทิ้งโทรศัพท์ใช่ไหม แต่คนขับคนเดิมนะ
ภาพจ
สภาพผมตอนนี้ยังไม่ได้นอนนะมันบอกผมไปตีห้าแต่ออกอีกทีหกโมงนะครับโทรไปยังไม่ตื่นเลยนะตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่นะครับ
หกโมงสิบสี่ครับ
หกโมงสิบห้าครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็อยู่ ชีควอเตอร์ปาร์นะครับผมไปกันต่อโอ้อยากตายเลยมอนี่
ดอกแดก
ตอนนี้ก็มาเติมน้ำมันนะครับเราเติมน้ำมันไป
ใช้นั้นมีอายุระหว่าง
สี่ร้อยนะแล้วก
ก็สามารถใช้ได้
็ มิเตอร์ก็
ขออนุญาต
นับไปเรื่อยๆนะ
จากผู้ปกครองเสียก่อนนะครับ
ครับ
ภายใต้กฎหมายดังกล่าว
เจอกันครับวันนี้
บัญชี
เติมปั๊มไหนปั๊มไหน
ที่อายุ
ปั๊ม
สิบสี่
ปั๊ม
จะต้องถูก
ปั๊มยาสูบดิ
ทิ้งรวมทั้งผู้ที่
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
สิบห้าปีที่ไม่
แทงบาร์หาเงินครับหาเงินค่าค่าพักที่พัก
รับ การดำเนินการนี้จะต้อง
มันสามมันต้องไปตุบไปจ้ะ
ไม่ให้มีผู้ที่ใช้อายุต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเดซานติสกล่าวว่าโซเชียลมีเดียนั้นทำร้ายเด็กๆในหลาย
ก็มันเติมน้ำมันนะ
ได้หรอ
จริงมัน
รถเกียงสามสอง สี่สองเนี่ยเดี๋ยวห้าง อ่าตอนนี้เราก็ถึงคำเขื่อนแก้วแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม
เป็นเวลากี่โมง
เป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบครับ
โอเคครับเราไป
ไปกันต่อ
เราไปที่
ต่อไปก็เข้าเครื่องใน
ชลบุรี
ชลบุรีฮะ แม่ง
ตอนนี้ก็ เห็นป้ายหมูปิ้งสามบาทนะก็เลยถอยรถกลับมาคือบนไทยตอนถอยรถเลย ไอ้ถอยซอยกระแสมานะ
ตอนนี้
ตอนนี้เราถึงอุบล
ราชธานี
ราชธานีครับ ไปกันต่อฮะ
ยังลูกแก้วมหัศจรรย์ตัวนี้ ตอนนี้ เป็นเวลาแปดโมงสิบแปด
เคยเห็นโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์
เป็นลายเป็นละเป็นเกิดการเปลี่ยนพลขับ เกิดอุบลโตที่อุบลนะครับ โอ้
ร่องดีวะ
เกิดการเปลี่ยน พลขับกันนิดหน่อยนะเนื่องจากถิ่นนี้เป็นถิ่นเขานะเขาบอกว่า เขาขับเนี่ยตำรวจไม่ไม่กล้าทำอะไรเขาเลย ไปกันต่อไปแล้ว นี่ครับถึงอุบลแล้วนะครับอุบลอุบลอุบล
อุบลราชธานี
เอียงนะแกง
เขาซ้ำขอซ้ำโบกครับ
เอียงวะเออสามพันบวกไปวะ งามเลยหน้าดิหน้าแรง
ท่านในหอดนอนอยู่ ตอนนี้ก็ ถึงที่หมายแล้วเรียบร้อยนะ ครับตอนนี้ก็ยังกลับรถนะ
โอเคครับ ไม่ใช่ โอ้โหนะจ๊ะ โอเคครับวันนี้เรา ถึงที่หมายเป้าแรกของเราแล้วนะครับ
ยังนี่รถยังเนี่ยอันนี้ยังนี่บุเกียวอะไรยังไงสูตรเด้
เราไปดูกันนะวันนี้เราจะมีอะไรให้ชมบ้างนะครับ
ใครตัด
รอติดตามชมครับ
ใครตายกระตัดได้คลิปกูมา โอ้กูเลยเงินจดแมงผ้ากูไม่เฮ็ดเฮียงหมูเว้ย ยังนี่ ผ้ากูไม่เฮ็ดเฮียงหมูแมง
สวัสดีครับวันนี้เรามาถึงที่พัทยาน้อย
ผ้ากูไม่เฮ็ดหยังหมูมึงอีซื้อไม่ว่าหยัง มึงอีซื้อ
แพ้แพ้แพ้
ขอสำคัญเนาะเอาลงแพเนี่ย
เราถึงแพ ฟุตแพฟุตตี้แล้วนะครับแพฟุตตี้ที่เราจะมาเล่นน้ำกันวันนี้นะครับ
ตี ตอนตอนนี้ใจอยากไปแพทย์อยากไปแพทย์คนหนึ่ง
ได้เจ๋ยังไง เออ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 
อะไรจ๊ะ
เออฟ้าใส
หนัก
กูบอกแล้ว
มึงอย่ามาแปลก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ อือกล้อง จูเนียร์ สู้ได้นี่
จักจังหวะนี่แหละสู้เด
อันนี้ไหมอันนี้ไหม นี่ไหมนี่สู้สู้ได้
หนีตัวบสองลัง
โอ้ ต้องเอากูไม่เฮ็ดเชียร์ พอได้เข้ามาถึงข้างในแล้ว ไอชิบหาย
นี่ก็ยังเสียดูดน้ำเหรอ
กูเห็นแต่มึงโดดน้ำมาเพื่อน โอเคครับตอนนี้เรากำลังกลับจากพัทยาน้อยนะครับ หลังจากเล่นน้ำมานะครับ เรากำลังจะไปที่พักนะครับ ที่โขงเจียมใช่ไหม
ริมเขื่อน
เออเออ โอเคครับ
ตอนนี้ก็ที่เห็น ที่เห็นเนี่ยเป็นเวลาค่ำแล้วก็ไปกันต่อผมไปวัดนะผมไปวัดไปว่านะ
ไม่ใช่
แอฟริกา
ที่วัดภูผา
โอเคครับตอนนี้เรา ถึงที่แล้วนะครับ นี่ที่เราที่ ที่ผมชื่อ สาย ครับพ่อ
อย่าใส่
เอาละเพื่อนมันไม่ต้องถ่ายกันละ
เอาวะ
ตอนนี้เราจอด
จะขับรถไปอ่ะ
เข้าเซเว่นนะครับ ไม่ทันจะเข้าที่พักของคนเรา
เขาที่ภาคเที่ยในเมือง
เราได้ซื้อ นี่ เราได้ซื้อ
สีสาสะครับ
ขนมมาเที่ยวเลยนะครับ หมดไปสามร้อยบาทกับกับข้าว ของเรามื้อนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ เจอกัน แล้วก็ <laughs> ตอนนี้มีคน
มันเป็นอำเภอบ่
ไม่ตื่นนะครับ ไม่สวงคืออะไรคือ
บ่มีจ้ะ
ไม่ตื่นตัวนะครับ โอเคครับ
หัวปวดปวดหัวใช่ไหม
เชียร์บอ ตอนนี้เราถึงที่แลนด์มาร์คอุบลนะครับ
ไม่เราเรือมาครับ
นี่เราเจอพญานาคเขียวด้วยนะครับ หลังจากเมื่อเช้าพูดว่าเราจะมาที่
ตะวันแดง
นะครับ
เฮ้ยมาแล้วจ้าแล้ว
เอาละครับ ผ่านไป ผ่านไป
ก็มา เยอะยังเลยเยอะ ไม่เกี่ยวกับสติ๊กเกอร์จิตใจมานะครับ
เอาละครับเราถึงที่มหาลัยอุบลราชธา
นี่
นี
นี่คือพี่กิตบอกเลยครับคุณพ่อคุณพ่อถาม
นี่นะครับ
พอทักทายนิดหน่อย
คุณพ่อท้าทาย
แล้วมึงจะขี่ไปไหนครับ เรามาที่ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะเกียบนคร
เออไม่ใช่ไม่ใช่เทศบาลเมืองอุบลนะครับมันจะเป็น การแห่เทียนนะครับ เมืองดอกบัวงามแล้วก็บัวลอยนะครับ
บัวงามขอนแก่น
<coughs> อืม อะไรครับ
นายกกินข้าวให้ดูหนะครับ
โอเคครับวันนี้มี ไข่ดาวนะครับแล้วก็มีหมูกรอบ ซึ่ง เป็นของดีของ เอ่อจังหวัดอุบลเลยนะครับ ของช่องเม็กนะครับโอเคครับแล้วก็มีนะครับ โอเคครับ อร่อย ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดกันนะครับ หลังจาก เฮ้ย
ยังนี่
เจอกันครับเจอกันครับ
ใช้ได้ไหม ใช้ได้
บ่ได้บ่ได้
มีแค่สองเครื่อง เครื่องนี้ใส่สี่เครื่อง
ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
กรุงเทพครับ
ไม่ใช่ครับเราจะเที่ยวจอด
ชลบุรี
พักกินข้าวที่
ชลบุรี
เส้น
เส้น
เส้นเส้นแล้วไม่จ่ายครับผม
เส้นไปก่อนเดี๋ยวจ่าย ก็ มา
มาที่ไหนครับ
มาที่ชลบุรีครับ
ใช่ครับสัตหีบ
พี่จะนอนในคุกถึงกัน
ซีแผ่นนี้จะเอา
ผมเสียหนาผม
กักไว้ในเครื่องกดเลย
โอ้ทำไมพี่เครื่องของครับว่า
ไม่โอ้โหขาวอ่ะ
เดี๋ยวมีหมวกบ่มั่นใจเลย ผมมีหมวกแล้วคิดว่าแบบเอ้ย ขากันแบบยากไหม เออก็รออยู่นะใส่หมวก
ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดไหนแล้วครับ
ชลบุรี
ฟังเสียงหน่อยจ้ะ ตอนนี้เราก็ ถึงร้อยเอ็ดแต่กลับเราทำไมไข่เหลืองแบบนี้ทุกคนนะ เราก็หนาการการน้ำอยู่
เนี่ย มาตัวแห้งมาตัวแห้งเสือเอาผีเสื้อ
ทกสครับ เอาอยู่ในห้องล่างไหนดิผู้ชม อยู่ในอยู่ในห้อง
มากเลย ไม่ไม่ไม่เอากินเบียร์ป่ะ เฮ้ยอยาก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  มือซะ มือจะไปกินอยู่ละเอาแก้วแก้ว ครับเราขี่เป็นระยะทาง หกร้อยหกสิบหกจุดหกเมตรเตอร์
ครับผมครับไปครับโฟโต้ สองสองสามสามสี่ครับ